ครับผม เอ่อ ไฟฉาย ตัวนี้นะครับ เป็นของจีนนะครับ ที่แรกบอกว่าอาการเสีย นะครับ เสียนี่คือเปิดเสร็จปุ๊บระดับเองนะ อาการเสียระดับเองนะครับ ตอนนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ ก้อนเดิมนะครับ ของเดิมกับที่ติดมานะ ให้ดูกันชัดๆเลย นะครับ นะ ใส่เป็นของเดิมเลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆว่าจะดับอีกไหม อันนี้ก็ทำการแก้ไขดัดแปลง ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆตัวไฟฉายก็ไม่ได้แพงมากนะ ก็ อะไหล่หาค่อนข้างยากอะครับ นะ พอสมควรเลย ตัวนี้ไฟฉายจะมีเป็นสองโหมด โหมดเบากับโหมดแรงนะครับ แต่แค่โหมดเบากับโหมดแรง อีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดกระพริบสโตบ นะครับ อ่ะ ผมเปิดทิ้งไว้เลย ปกติทีแรกที่ลองดูเนี่ยนะครับ ที่ลองดูเนี่ย มัน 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 เปิดได้ประมาณสัก น่าจะไม่ถึงสามสิบวิมั้ง นะครับ แล้วก็ดับยาวเลย นะ แล้วก็ต้องกดเปิดขึ้นมาใหม่ อยู่อย่างเงี้ย นะครับ อาการอย่างที่ผมลองไปทีแรก ตอนนี้คือไม่ดับนะครับ อ่ะ ลองไปเรื่อยๆ ลองแบบไม่จับ เอ่อ ไม่ ไม่กดสวิตช์ ไม่เปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้ก็ไขได้ปกติ อันนี้ อันนี้ไขออกมาไว้สำหรับชาร์จ ชาร์จไฟนะครับ ระบบชาร์จไฟ ผมยังงงว่ามันเป็นไฟฉายจีนที่ ราคาไม่แรง นะครับ แต่ ทำไมถึงทำออกมาได้ถอดยากมากๆ ระบบซ่อมแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ซ่อมยากอะ ซ่อมยากมากอะ ทำโอ้โหหยอด มีใส่น้ำยาล็อกเกลียวน้ำยากันคายอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ มีใส่น้ำยา เอ้า ไปโดนสวิตช์ทีเดียว ใส่น้ำยากันคาย นะครับ ซึ่งถอดยากอะ ยากพอสมควรเลย ตัวรุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับก็ ผมว่าก็น่าจะปกตินะ น่าจะปกติแล้วแหละไม่ดับไม่อะไร เดี๋ยวลองเขย่าตบๆดู นี่ไม่โดนไม่โดนสวิตช์นะ สวิตช์อยู่ นี่อันนี้คือสวิตช์สวิตช์กดเดี๋ยวผมจะไม่จับไม่จับโดนสวิตช์นะครับ ลองตบดูว่า เอามือตบกับเนี่ย จะดับไหม นะครับขอจับใหม่ทีนึง จับให้มันถนัดแล้วตบไหม นะครับ ไม่ดับนะโอ้เจ็บมือ <laughs> เจ็บมือ เนี่ยนะครับก็ น่าจะผ่านแล้วล่ะครับ อืมกระแทกไปซะแรงจ้ะ โอเคครับพี่ก็ ซ่อมคงเรียบร้อยอ่ะ ส่วนเรื่องที่แสงจะออกแนวกระพือกระพือหน่อยนะครับ อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่นะ ก็ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่นะดูนะครับ ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ดูนะ เพราะว่าแบตเตอรี่บางก้อนอย่างพวกแบตเตอรี่ที่มันแถมมากับตัวไฟฉายอะไรพวกเนี้ย บางก้อนมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจ่ายกระแสได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ จ่ายกระแสได้ไม่ต่อเนื่องหมายความว่าพอมันจ่าย พอไปสักพักนึงเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับแสงมันกระพือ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 อะไรเงี้ยครับ แสงมันจ่ายได้ไม่ต่อเนื่องมันก็จะออกกระพือนิดๆนะครับแล้วก็จ่ายออกมาใหม่ บางทีก็เป็นที่แบตเตอรี่ก็มีส่วนนะครับ แต่ตอนเนี้ยไฟฉายไม่ดับแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนโหมด นี่เป็นโหมด นี่หมดแรงหมดเบา หมดแรงหมดเบา สต็อป นะครับ หมดแรง หมดเบาหมดแรง หมดเบา แรง สต็อป กดค้างปิด แล้วกัน กดค้างอ่าปิดดับแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอส่งคลิปให้ในส่วนตัวนะเพราะว่า ส่งผ่านเพจไม่ได้ครับเพจไม่ยอมไม่ส่งวิดีโอนะครับโอเคครับสวัสดีครับ